สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจราคาคุยผมเก่งมิดฟิลด์กลับมาประจำการเช่นเคย กับฟุตบอลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ วันนี้วันเสาร์ ยังมีฟุตบอลในลีกยุโรปลงเตะกันครบครันเช่นเคย โดยหนึ่งตัวที่ผมคัดมาเน้นๆในวันนี้ ไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นการพบกันระหว่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยคู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรา จากสถิติที่พบกันมาในฤดูกาลนี้เนี่ยในช่วงเลกแรกที่เจอกันมาเป็นทางด้านกลัดบัคบุกไปถล่มบาเยิร์นมิวนิกได้ถึงถิ่นอาริอันส์อารีนาสามประตูต่อศูนย์แต่เกมที่สองที่เจอกันมาในช่วงต้นปีในศึกฟุตบอลถ้วย เป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะจุดโทษกลัดบัคไปได้ ดูแล้วสูสีเหลือเกินในคู่นี้ เรามาดูความพร้อม ของทั้งสองทีมดีกว่า ไปกันที่เจ้าบ้านกลัดบัคเนี่ยสามนัดล่าสุดเนี่ย พวกเขาฟอร์มไม่ดีเลย แพ้ไปถึงสองเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกม และที่แพ้เนี่ยคือแพ้คาบ้านสองเกม แล้วแพ้แบบสกอร์ขาดลอยด้วย ดูแล้วตัวผู้เล่นในเกมนี้ในเกมรุกก็น่าจะใช้ชุดเดิม ชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาอย่างทอร์แกนอาซา ลาสตินเดอร์ พาทริกแฮมัน แต่กลัดบัคเนี่ยจุดอ่อนของพวกเขาคือเกมรับที่ไม่นิ่งเอาเสียเลยเสียประตูค่อนข้างง่าย เรามาดูทางฝั่งทีมเยือนอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันบ้าง หลังจากปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มค่อนข้างดีเหลือเกิน ฟอร์มดีวันดีคืน แต่ว่า ดีเอาชนะได้แต่เกมรับก็มีปัญหาไม่ต่างจากทางด้านกลัดบัคเหมือนกัน เสียประตูค่อนข้างง่าย เกมรุกทำประตูได้เยอะ เกมรับก็เสียประตูเยอะเหมือนกัน แต่ละเกมที่ชนะคือชนะแบบหืดจับไม่ขาดเลยสักเกมหนึ่ง แต่ข่าวดีของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บไปเริ่มทยอยกลับมากันแล้ว ตัวความพร้อมในเกมรุกวันนี้ก็น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาอย่างคิงส์เลย์โกมัน ฮาเมสโรดริเกส ฟองลิเบรี่ และมีหน้าเป้าอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ แต่เกมนี้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ออกมาเป็นต่อค่อนข้างแพง ดูแล้วกลัดบัคในฤดูกาลนี้ทีมเนี่ย เป็นเกรดเดียวกันก็ว่าได้ดูแล้วไม่น่าแพ้คาบ้านถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาด คู่นี้อยากให้อยู่ไปที่เจ้าบ้านเหมือนเช่นกลัดบัคดีกว่าลุ้นเสมอ ถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาดหนึ่งตัววันนี้ที่ผมคัดมาชี้ชัดไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ